นายบุญมาป่วยเป็นอัมพฤกษ์มาหลายปี ไม่สามารถทำงานได้ ซึ่งตอนนี้ก็อาศัยอยู่กับภรรยาและลูกสาวที่บ้านหัวน้ำแม่สะกึด ซึ่งลูกสาวนั้นต้องลาออกจากการเรียนเพื่อมาดูแลผู้เป็นพ่อ ได้รับความลำบากเป็นอย่างมาก วันนี้สะพานบุญครูหนึ่งนำโดยอาจารย์ชาติชายน้อยสกุล ได้เดินทางไปเยี่ยมเยือน เห็นว่าผมแกเริ่มยาวแล้ว จึงได้ตัดผมให้กับแกเพื่อคลายร้อน พร้อมทั้งได้มอบถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้ง และสิ่งของจำเป็นให้กับครอบครัวของนายบุญมาอีกด้วย
ป้าไข่เนี่ยประมาณ60กว่าแล้วก็64 65 ก็ได้
อืมใช่ใช่
เออ อืมใช่ ใช่ ไม่รู้ว่าสาว ไม่ฟังว่าสาว
ได้ข้าวแบบนี้